สวัสดีพี่น้อง สถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้ก็ จังหวัดขอนแก่น อำเภอชนบทนะพี่น้อง ระหว่างอำเภอชนบทกับอำเภอมัญจาคีรีนะพี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่เอ่อวิทยาลัย การอาชีพขอนแก่นนะพี่น้องอำเภอชนบทด้วยพี่น้องเนี่ยท่วมมาแล้วพี่น้องเบิ่ง สังเกตเริ่มมีรถทหารมีหยังเข้ามาแล้วพี่น้อง ก็เบิ่งสถานการณ์พี่น้อง สถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้ วันที่หนึ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งท่วมมาป่านนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวย่างไปเบิ่งพี่น้องย่างไปเบิ่ง ท่วมขึ้นมาหมดแล้วพี่น้องท่วมขึ้นมาหมดแล้ว ท่วมขึ้นมาหมดแล้วพี่น้อง ระหว่างอำเภอ ชนบทแล้วก็ มุ่งสู่ไป เอ่ออำเภอมัญจาคีรีเด้อพี่น้องเด้อ ท่วมคักแล้วพี่น้องท่วมคักแล้ว ขึ้นมาแล้วพี่น้อง สถานการณ์ตอนนี้เบิ่งพี่น้องเบิ่งน้ำ ตอนนี้อยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ อำเภอชนบทนี่พี่น้องอำเภอชนบทมุ่งตรงสู่ อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้องตอนนี้ท่วมแล้วพี่น้อง อ่าตอนแรกข้อยว่าสิไปถ่ายอยู่ตรงแม่น้ำชีตรงอำเภอมัญจาคีรีเด้อพี่น้องปรากฏว่าไปบ่ได้พี่น้องน้ำท่วมพี่น้องตอนนี้รถสัญจรไปมาได้สังเกตว่าเป็นรถกระบะเด้อพี่น้อง รถเอ่อเก๋งบ่ค่อยมีแล้วพี่น้อง ก็ มีก็สิเสี่ยงๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งน้ำน้ำไหลแรงเด้อพี่น้องเนี่ย ไหลแรงครับพี่น้องเนี่ย ไหลแรงครับพี่น้องไปแล้ว สถานการณ์ตอนนี้ น้ำล้นแม่น้ำชีน่าจะล้นแม่น้ำชีขึ้นมาพี่น้องจังจังจังสิท่วมขึ้นมาปานนี้เนาะพี่น้องน้ำน้ำไหลน้ำมาเร็วเร็วคักพี่น้องน้ำมาเร็วคักเบิ่ง เบิ่งเบิ่งพี่น้อง ไหลลงทงลงนาคนแล้วพี่น้องท่วมเขาคนแล้ว ตอนนี้ รถสัญจรไปมาก็สิเป็นรถ กระบะเด้อพี่น้อง ไปข้ามถนนไปเบิ่งพี่น้อง ส่วนมากจะเป็นรถกระบะพี่น้อง ส่วนมากจะเป็นรถกระบะ ท่วมคักแล้วพี่น้องท่วมถนนขึ้นมาแล้ว สังเกตเด้อพี่น้องรถที่สัญจรไปมาตอนนี้ก็เป็นรถกระบะเนาะพี่น้อง เป็นรถกระบะ รถเก๋งคันน้อยๆบ่ค่อยมีแล้วพี่น้องน้ำสิขึ้นมาเร็วเติบหนึ่งอยู่พี่น้องตอนนี้สถานการณ์อยู่ระหว่างอำเภออำเภอชนบทมุ่งสู่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะพี่น้องเด้อตอนนี้สถานการณ์น้ำน่าจะล้นแม่น้ำชีมากคักแล้วพี่น้องเบิ่งพี่น้องสังเกตรถตอนนี้ก็คือท่วมท่วมมาเครื่องคันเลยเหรอพี่น้องตรงเนี้ยเดี๋ยวข่อยสิย่างพาไปเบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็ท่วมขึ้นมาแล้วท่วมทุ่งท่วมนาคนหมดแล้วพี่น้องเอ้ยท่วมถนนหมดแล้วเดี๋ยวสังเกตเส้นเหลืองๆมาพี่น้องเส้นถนนน่ะเส้นขีดถนนน่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ยท่วมขึ้นมาแล้วล้นสะพานตรงจุดนั้นมาแล้วพี่น้องน้ำเริ่มล้นสะพานตรงจุดนั้นมาแล้วพี่น้องล้นมาแล้วล้นมาแล้วพี่น้องเนี่ยตอนนี้ท่วมนาคนแล้วพี่น้องเนี่ยท่วมนาคนแล้วพี่น้องพุ่นเดี๋ยวเบิ่งรอบๆเด้อพี่น้องเด้อท่วมแล้วพี่น้องตอนนี้เบิ่งพี่น้องขึ้นมาเครื่องตะตุ่มแล้วพี่น้องเนี่ยไปย่างลงมาลุยพี่น้องเอาเดี๋ยวจังสิอัปเดตสถานการณ์อีกต่อไปอีกเอาเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องสวัสดีพี่น้อง